สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพี่น้องมา บ่มีฝนเดี๋ยวไปออกย่างกันจักหน่อยค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็คริสต์มาสช่วงนี้ปีใหม่ จูลี่ก็สิยุ่งๆแน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงคริสต์มาสช่วงปีใหม่ ผู้ใดไปทางใดไปเที่ยวทางใดผู้ใดกลับบ้าน หรือว่าไปทั้งเที่ยวทางใดก็เม่นมาเล่นนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่จูลี่ก็ ย่างขึ้นมาฮอด ป่าเห็ดมันปู <laughs> มาจอบเบิ่งซื่อๆดอกค่ะ จักสิมีบ่มีบุ เคยมาพ้อคลิปก่อนๆหน้านี้ จูลี่ก็เลยสิมาจอบอีกจักเทื่อเนาะค่ะเนาะ มาเลาะเบิ่งซื่อๆถือว่ามาย่างออกกำลังกายนำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ป่าเก่าละเด้อค่ะ บ่ได้ไปทางใดดอก <laughs> มาจอบมาเลาะหม่องเก่ามาเบิ่งหม่องเก่า ถ้าเทีย โศกถ้าเทียหมาน คือคลิปก่อนหน้านี้เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ มาลองโทรศัพท์ใหม่นำค่ะพี่น้อง <laughs> จังจูลี่เคยรีวิวให้เบิ่งก็บ่เชิงรีวิวดอก จูลี่เคยพาเปิดของขวัญ <laughs> คริสต์มาสเนาะค่ะเนาะ จูลี่ได้ iPhone สิบสองค่ะ ของเก่าลูกค่ะพี่น้อง <laughs> เก่าลูกกับไม่แม่เนาะค่ะเนาะจูลี่ก็เลยมาลองกล้องเบิ่งค่ะมื้อนี้ นี่เป็นคลิปแรกเด้อค่ะ คลิปแรกลองกล้อง iPhone <laughs> เขาได้อันใหม่เขาได้ iPhone สิบห้า เขาเลยเอาของเก่าเขามาให้แม่ใส่ค่ะ มา เลาะกันจักหน่อยค่ะเบิ่งดู โศกหมานบ่ เฮาสิได้เฮาสิโศกสิหมานสิได้เห็ดมันปู คืนไปกินแลงบ่มื้อนี้ กล้องชัดบ่ เป็นจั่งใดกะ ชัดบ่ชัดจั่งใดเม่นมาเล่นนำกันแหน่เด้อค่ะพี่น้อง เล่นมาเล่นเม่นมาเล่นม่วนๆซื่นๆนำกันส่งข่าวจุลี่ เบิ่งดู กล้องใหม่จุลี่เป็นจั่งใดแน่เนาะค่ะ เทียบกับอันเก่าได้บ่ อันเก่าจุลี่ก็สิเป็น iPhone iPhone เจ็ดหรือ iPhone แปดเนาะพี่น้องจำบ่ได้ใช้โดนหลาย <laughs> ของเก่าจุลี่ก็ได้ บ่ทันได้มีค่ะบ่ทันได้เห็นค่ะ เห็ดก็ได้ เห็ดมันปูจุลี่พูดถึงเห็ดมันปูเด้อค่ะ นี่ บ่ทันได้พ้อดอกค่ะ คือสิส่ำนี้ล่ะ เห็ดมันปูจุลีก็ได้ คิดว่านะ คือสิบ่มีอีกดอกค่ะ นี่ เลาะๆเบิ่งแล้วก็ได้ หมดยามเขาแล้วล่ะพี่น้อง แม่นบ่น้อเนาะ ทรงคือแท้ล่ะ เอ้า แม่นอีหลี แต่ว่าเฒ่าแล้วล่ะค่ะ นี่เละแล้ว เละแล้วเด้อค่ะ นี่นี่นี่ คิดว่าเขาเกิดแต่โดนแล้วล่ะค่ะ นี่เกิดก่อนหน้านี้ จุลีมาบ่ทัน มาบ่ทัน มาบ่ทัน เน่าแล้ว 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 เห็ดมันปูเน่าแล้ว บ่น่าสิแม่นหัวก็ขึ้นดอกเนาะพี่น้องเนาะ คิดว่าเขาขึ้นตั้งแต่ก่อนหน้านี้ล่ะค่ะ เออ นี่พอเห็ดอันนี้อีกแล้ว <laughs> จูลี่เคยถาม เอฟ ซี ไปว่ามันเห็ดอิหยัง ผู้ใดรู้เม่นมาบอกจูลี่แหน่เด้อ เอฟ ซี กับเม่นเขามาบอก เอฟ ซี แต่ฮักเม่นเขามาบอกอีหลีค่ะว่ามันเห็ดอิหยัง มาเดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะว่าเห็ดอันใดที่จูลี่พูดถึง นี่ค่ะ นี่ค่ะ จูลี่พูดถึงเห็ดอันนี้ค่ะ นี่นี่นี่เต็มป่าอยู่คือเก่าละค่ะนี่ เอฟ ซี เม่นเขามาบอกว่าเห็ดอีแงกว่าซั่นพี่น้อง กินเข้าไปแล้วก็ซักแงกแงกว่าซั่น เอฟ ซี เอฟ ซี เม่นเขามาเล่นนำ เอฟ ซี เม่นเขามาบอก เห็ดอีแงกค่ะ เห็ดอีแงกเพิ่นเอิ้น เนาะพี่น้องเนาะ นี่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  แต่มันงามงามเด้อพี่น้องนี่ นี่ นี่ เอฟ ซี เพิ่นก็เล่นเว้าเม่นมาเล่นมาหัวนำเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ก็ได้ ตาฮัก เอฟ ซี เอฟ ซี กับจูลี่ก็ได้ ขอบคุณหลายๆสำหรับอันคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ เม่นมาเล่นมาหัวนำกันค่ะ ขึ้นเต็มป่าอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว แงกก็ให้มันแงกอยู่นี่ล่ะ จูลี่คือสิบ่เก็บเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดอีแงกก็ได้เนาะพี่น้อง ไปวันนี้เลาะกันต่อค่ะ เลาะทั่วแล้วล่ะค่ะ เลาะเบิ่ง บ่ทันได้เห็นอิหยังดอก เห็นจังทอที่ให้เบิ่งเท่านั้นล่ะค่ะ บ่ทันได้เห็นอิหยังอีก มื้อนี้ก็ได้เนาะ พี่น้องเนาะ เบิ่งพุ่นน่ะ โอ้ย พวกมอดพวกตะไคร่จับต้นไม้อยู่ค่ะ นี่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  นี่ เบิ่งดูเบิ่ง มื้อนี้ลมฝนก็บ่มีดอกค่ะ มื้อนี้หิมะก็บ่ทันได้ตกค่ะ หิมะเทิงเขาก็ละลายค่ะหิมะเทิงเขาก็ได้ นี่ ทางอื่นจูลี่เห็น เพิ่นมีหิมะกันลืมๆอยู่ แถบจูลี่บ่ทันได้มีเด้อค่ะหิมะก็ได้ ปีนี้ ปีนี้บ่ทันได้มีหิมะนำเพิ่น มีมาน้อยเดียวแต่ก่อน ช่วงก่อนคริสต์มาสน้อยเดียว แล้วก็ละลายไปแล้วแล้วก็บ่ทันได้มีมาอีกค่ะ จักสิมีหิมะนำเพิ่นบ่บุปีนี้ เบิ่งทรงอ่ะ ย้านบ่คือค่ะ นี่ สำหรับพี่น้องนี่บ่มีหยังค่ะ บ่ทันได้พ้อหยังเลย มื้อนี้บ่โชคบ่หมานกลับบ้านมือเปล่าค่ะ มื้อนี้บ่โชคบ่หมานกลับบ้านมือเปล่า เดี๋ยวมื้อลุนเราจั่งว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะ เราสิไปเฮ็ดหยังไปทางใดก็ได้ กันซั่นก็คลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก ซับสไครบ์เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เป็นคือจั่งเห็นเงาอย่างแวบๆนี่ล่ะพี่น้องจักสิแม่นสัตว์ป่าหรือจักสิแม่น เอ่อ บ่มีผู้มีคนดอกค่ะสงสัยเป็นสัตว์ป่าล่ะจักสิแม่นอิหยังสิแม่นนกหรือแม่นเก้งแม่นกวางจูลี่ก็บ่แน่ใจเนาะพี่น้องเนาะ ไปละค่ะบ๊ายบาย